สวัสดีค่ะ พบกับพี่ฮันนี่อีกแล้วค่ะ ดวงที่เห็นนี้นะคะเป็นดวงประจำเดือนมิถุนายน 2566 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละราศีเลยค่ะ แต่อย่างที่ทราบนะคะว่าพี่ฮันนี่เนี่ยส่วนใหญ่จะดูดวงในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะพูดถึงการงานการเงินบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ โดยเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ รวมกับไพ่ออราเคิลนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ลัคนาราศีมังกรนะลัคนาราศีมังกรนะ สำหรับในเดือนมิถุนายนนะคะ ตอนนี้นะไม่มีดาวในเรือนลัคนานะคะ แต่ว่ามีดาวที่เล็งลักนะคะ เป็นดาวอังคารกับดาวศุกร์นะคะ ซึ่งดาวอังคารกับดาวศุกร์นี้อยู่ในเรือน คู่ครองด้วยนะคะ ซึ่งพี่ฮันนี่นะคะจะใช้ไพ่ชุดจุดเทียน2นะคะในการทำนายนะคะ ซึ่งการทำนายของพี่ฮันนี่นะจะเป็นแบบว่ากระชับฉับไวรวดเร็ว ตรงไปตรงมา ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ความรักช่วงนี้นะดูตามไพ่เนี่ยนะ โอ้ช่วงนี้ดีเลยเนี่ยใบแรกว้าวใบแรกเนี่ยนะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างลึกซึ้งสักนิดนึงนะคะนะซึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่สามารถมีความสัมพันธ์ได้เลยนะอาจจะดูหวือหวาด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่าก็นำพามาซึ่งความสุขนะ ถ้าไพ่ขึ้นในลักษณะนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะนะอาจจะไม่ต้องคิดมากสักเท่าไหร่นะเมื่อเทียบกับราศีอื่นนะเป็นช่วงที่ใช้ได้เลยนะแต่ต้องบอกก่อนว่าโดยลักษณะเนื้อแท้ของชาวลัคนาราศีมังกรเดิมนะก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างวิตกกังวลสูงอยู่แล้วนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้มีความสุขให้เต็มที่นะคะอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเยอะนะ นิสัยเราอะก็เครียดอยู่แล้วใช่ไหมเป็นคนแบบ เครียดอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วงนี้มีความสุขก็มีความสุขให้เต็มที่ค่ะนะคะ